ทำไมอาตมานั่นแหละ
อ้อ ยาลงหม้อ เป็นยังไง
เวลาเอาเก็บยาอะไรมาแล้วแต่ยาต้มเนี่ยจะต้มแล้วจะเสนั่นหม้อลงหม้อเนี่ย
อ๋อ ก็ต้องทำอะไรก่อนครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้ ก็บอกจะดับพิษร้อน กูจะถอนพิษไข้ ให้เย็นเหมือนน้ำแม่ประคงคา อมสวาหะ อมสวาหาย นี่ ก็เทพบิดาเหมือนว่ามีสามเทวดาบอกเหมือนกันนะ
อ๋อ
เอา แล้วมันจริงหรือไม่จริงลองไปถามผู้คนเก่าๆดูมั่งก็ได้
อืม
มันตั้งอัศจรรย์เหมือนกันนะอาตมาได้ มาหลายๆอย่าง เนี่ยอย่างก็หลวงพ่อปู่
อืม
โน่นนะพิจิตรเนี่ยไอ้หลานบอกเอ็งจะรีบไปไหนล่ะ มาคุยกับปู่ก่อน แล้วนี้บอกว่า หลวงปู่เขาก็ทำเทียนตั้ง แตกไปเป็นช่อไป แตกไปเปรี้ยไปช่อไปอย่างนี้นะ ฝนตกใหญ่เลยทีนี้ บอก
อ๋อ
ไอ้หลานเอ้ย เรื่องหลวงปู่ ถ้าหากว่าฝนมันตกอย่างนี้ถ้าฟ้ามันผ่าแล้ว หลวงปู่บอกโอ้ยไม่เป็นไรไอ้หลานเอ้ย ฟ้าผ่ามึงไม่ต้องกลัว
อืม
ถ้าฟ้าผ่าไม่กลัวก็ลูกระเบิดยังไม่กลัวเลย
อืม
ก็ว่างั้นนะจะไปกลัวอะไรเหรออย่างเงี้ยมันของนั่นนะของลึกลับเหมือนกันนะ
อืม
บอก เขาแล้วผลสุดท้ายหลบฝนที่ในศาลหลวงพ่อปู่นั่นแหละ
อ๋อ
หลวงพ่อปู่กำลังนั่งที่นั่นอยู่ฝนตกเอา ตกเอาลืมหูลืมตาไม่ขึ้นว่างั้น
อ๋อ
แต่มันมีคาถาว่าอย่างเงี้ย เขา โอมมันขึ้นโอมเนาะของพระฤาษีเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
โอม ฮึมฮึมฮัมฮัม มาหุบมาหับ แล้วแค่นี้ก็ เมฆลายักโข นะโมพุทธายะ เนี่ย เท่านี้แหละ บางขนาดฟ้าผ่าไม่กลัวนี่มันไม่ต้องไป
อืม
แคร์มันก็ ระเบิดก็จะไม่กลัว ฮะ
อ้อ